สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนคลับชาวลัคนาราศีตุลทุกท่านนะคะ วันนี้อาจารย์ณรีกลับมาพบกันในช่องของณรีลดาทาโร่ท์ทายชะตาค่ะ เป็นการทำดวงการงานการเงินความรักนะคะ ให้กับชาวลัคนาราศีตุลกันนะคะ ประจำเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ มาเช็คดวงกันนะคะ ชาวตุลนะคะว่าพฤษภาคมนี้จะเป็นยังไงบ้างค่ะ เดี๋ยวมาดูกันที่ไพ่ Oracle ก่อนนะคะ สำหรับวันที่ในการแบ่งราศีแบ่งตามหลักของโหราศาสตร์ไทยนะคะ คลิกดูรายละเอียดได้ใต้ชื่อคลิปนี้นะคะ ใครอยากจะดูเป็นดวงส่วนตัวแอด Line เข้ามาได้ค่ะ nareelada หกสิบห้า นะคะ รายละเอียดค่าครูอยู่ภายใต้ชื่อคลิปค่ะ ตรงนี้เป็นการอ่านดวงโดยรวมนะคะ มันอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้าง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ ไพ่อาจจะมีการสลับเรื่องราวสลับตัวตนกันได้นะคะ เอ่อ พลังงานใบแรกของคุณนะคะ Talisman โอ้ เหมือนกับชาวตุลคุณกำลังมีพลังงานพิเศษอะไรบางอย่างนะคะ มีเซนส์มีสัมผัสอะไรที่ดีบางอย่างเข้ามานะคะ ซึ่งมันอาจจะส่งเสริมทำให้เหมือนกับ คุณสามารถ ทำงานทำธุรกิจอะไรของคุณเนี่ยได้อย่างโดดเด่นนะคะ ได้เหมือนกับมีความเป็นผู้นำเหนือกว่าคนอื่นไปอีกขั้นหนึ่งก็ได้นะคะ อะไรหลายอย่างนะคะที่อาจจะก่อนหน้านี้คิดแก้ไขปัญหาหรือวางแผนไม่ได้นะคะในช่วงเวลาพฤษภาคมนี้นะคะ เหมือนกับมันมีการตื่นรู้อะไรบางอย่างที่ทำให้ชาวตุลเองนะคะกำลังจะได้ คิดหาคำตอบได้นะคะ พบทางออกอะไรที่มันดีขึ้นมาได้นะคะ เอ่อ Born Collector นะคะ บางคนในช่วงนี้นะคะ อาจจะเหมือนกับ มาในแง่ของสายมูนะคะ สายตรวจดวงชะตา สายดูดวงนะคะ บางคนไม่เคยดูคลิปคำทำนายก็มานั่งดูหรือเปล่านะคะ อาจจะด้วยเหมือนกับมันมีความ แม่นความตรงอะไรบางอย่างนะคะ หรือมันมีความคลิกอะไรบางอย่างที่ทำให้ชาวตุลในช่วงนี้อาจจะประสบความสำเร็จในด้านการมูนะคะ ในด้านของการดูดวงแล้วมันพบทางออกอะไรได้รับคำตอบอะไรหลายอย่างในชีวิตด้วยก็ได้นะคะ หรือจากเซนส์ของคุณขึ้นมาด้วยก็ได้นะคะ อารมณ์ประมาณนี้ พลังงานใบที่สามนะคะ เอ่อ Life and Learn นะคะ พลังงานของการที่ เรียนรู้ได้นะ เรียนรู้ได้ตลอดชีวิตนะคะ หรือเป็นลักษณะของชาวตุลเอง คุณเริ่มเข้าใจชีวิตมากขึ้นนะคะ ชีวิตทำให้คุณได้เรียนรู้อะไรหลายสิ่งหลายอย่างมากมายนะคะ ประสบการณ์ชีวิตเนี่ยทำให้คุณฉลาดขึ้น นิ่งขึ้น มีความสุขุมขึ้น มีความเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นนะคะ คุณเติบโตจาก ปัญหาอะไรหลายอย่างที่ผ่านมานะคะ เหมือนกับเป็นเหล็กกล้าที่ถูกหลอมจากไฟนะคะ จากอุปสรรคจากปัญหาต่างๆนะคะ แสดงว่าในช่วงเวลานี้นะคะ ชาวตุลนะคะ คุณเหมือนกับ พยายามพัฒนาตัวเองให้มากยิ่งขึ้นนะคะ บางคนอาจจะมีการเรียนรู้อะไรบางอย่างเพิ่มมากขึ้นเพื่อเพิ่มทักษะนะคะในการทำงานในการพัฒนาธุรกิจของคุณนะคะ แล้วมันจะเต็มไปด้วย เอ่อ พลังของ การได้ พบกับ สิ่งที่ดีในชีวิตของคุณมากขึ้นนะคะ บางคนอาจจะเหมือนกับนำมาแก้ไขปัญหาต่างๆ แล้วทำให้เจ้านายถูกใจ ทำให้ลูกค้าถูกใจมากยิ่งขึ้นนะคะ หรือมีเทคโนโลยีมีอะไรใหม่ๆที่คุณเรียนรู้แล้วเขา แล้วคุณนำมาปรับนะคะ มาใช้ในการพัฒนางานธุรกิจของคุณนะคะ ทำให้มันปังมากยิ่งขึ้นนะคะ อารมณ์แบบนี้ หรือมาสร้างธุรกิจสร้างอะไรใหม่ๆนะคะ ครีเอทอะไรใหม่ๆได้นะคะ โอ้ พลังงานสุดท้ายขึ้นมาดีนะคะ Indulgence นะคะ พลังงานของ ความเฉลิมฉลองความสำเร็จอะไรบางอย่างที่มันจะเกิดขึ้นกับชาวตุลนะคะ หรือว่า จากการที่คุณเรียนรู้พัฒนาตัวเองเนี่ย มันได้สร้างความสำเร็จในเรื่องของผลงานหน้าที่การงานของคุณนะคะ หรือเป็นลักษณะของประสบความสำเร็จในธุรกิจที่คุณทำอยู่ก็ได้นะคะ อืม มีการเฉลิมฉลองอะไรที่ดีเข้ามานะคะ จอยสนุกสนานร่าเริงมากยิ่งขึ้นนะคะ หลังจากที่อาจจะเหนื่อยหนักกับการ เอ่อ ฝ่าฟันอุปสรรคในเรื่องงานและธุรกิจของคุณมานะคะ เดี๋ยวมาดูกันต่อนะคะ กับเรื่องราวจากไพ่ทาโร่นะคะ ชาวตุล มาดูซิว่าช่วง พฤษภาคมนี้จะเป็นยังไงบ้างนะคะ พลังงานของสิบดาบค่ะ แล้วก็ไพ่ของหกเหรียญนะคะ ว้าว เป็นไพ่หกไม้เท้านะคะ พลังงานขึ้นมา หกเหรียญหกไม้เท้านะคะ มันส่งให้สิบดาบที่คุณได้ในใบแรกเนี่ย มันมีผลไปในทางที่ดีนะคะ ว้าว The Star ด้วยนะ อยากขอแปลสีใบนี้ก่อนนะคะ ชาวตุลนะคะ เหมือนกับพลังงานอะไรบางอย่างตัวตนของคุณในช่วงเวลานี้นะคะ สิบดาบ คุณอาจจะต้องแก้ไขปัญหาหรือจบปัญหาหรือเคลียร์ปัญหาอะไรบางอย่างนะคะ ที่คุณรู้สึกว่าอาจจะเป็นการเคลียร์งานที่รับผิดชอบสะสางงานให้สำเร็จนะคะ ที่ตอนแรกคุณอาจจะรู้สึกว่า เอ้ย มันจะไหวไหม มันจะทำได้ไหม มันจะเคลียร์ได้ไหมนะคะ จะแก้ได้ไหม แต่สุดท้ายนะคะ เหมือนกับมีปาฏิหาริย์ดีๆเข้ามาในชีวิตของคุณจริงๆนะคะ คุณสามารถทำได้ผ่านพ้นปัญหาอุปสรรค แล้วก็ได้รับโอกาสที่ดีนะคะ ใครที่เหมือนกับปิดจ็อบจบงานนะคะ มีคนเห็นผลงานชื่นชมผลงานนะคะ เรียกใช้งานคุณต่อนะคะ ประมูลงานเข้ามาได้งานใหม่เพิ่มเติมนะคะ พลังงานของชัยชนะที่เข้ามาตรงนี้ มันน่าจะมาจากผลงานที่โดดเด่นนะ The Star ของคุณด้วยนะคะ ชาวตุลนะคะ หรืออะไรหลายสิ่งหลายอย่างที่ชาวตุลคุณรู้สึกว่าอยากเปลี่ยนแปลงนะคะ บางคนอาจจะจบกับภาระงานในหน้าที่เก่าแผนกเก่านะคะ ไปรับผิดชอบในหน้าที่ใหม่นะคะ ตำแหน่งใหม่ที่มันยิ่งใหญ่กว่าเดิมนะคะ ดูสิมาพร้อมกับชัยชนะนะคะ เหมือนกับ ไปออกรบอะนะคะ สิบดาบนะคะ ปิดจ็อบแล้วชนะสงครามแล้วนะคะ ดูสิกลับมาแล้วนะคะ สงครามจบแล้วนะคะ มรสุมชีวิตจบแล้วนะชาวตุลนะคะ พลังงานสี่ใบนี้ขึ้นมาถือว่า สวยงามนะ ว้าว พลังงานของ Empress นะคะ ไพ่ ราชินีนะคะ มาด้วยได้ไพ่ใบใหญ่อีกแล้ว มีไพ่ของสองดาบค่ะ มีไพ่ของ Tower นะคะ แล้วก็มีไพ่ของห้าเหรียญค่ะ ขอเปิดให้จบก่อนนะ พลังงานของ Chariot นะคะ พลังงานของ The High Priestess มีแมวมาควนคางอะไรเท่านี้ มีไพ่ของ ห้าเหรียญค่ะ อืม ไม่ใช่สิ ห้าถ้วยค่ะ ห้าถ้วย อ่า ห้าเหรียญอยู่ตรงนี้นะคะ พลังงานของ <coughs> สามถ้วยนะคะ สามถ้วย โอ้ หนึ่งไม้เท้านะคะ โอ้โห อาจารย์ว่าเรื่องราวของชาวตุลในช่วงเวลาของเดือนพฤษภาคมนี้นะคะ คุณอาจจะเจอกับปัญหาอะไรที่มันเข้ามาแบบไม่ทันตั้งตัวก็ได้นะคะ Tower สองดาบแล้วก็ห้าเหรียญนะคะ คุณอาจจะต้องเหมือนกับมีการประสานงานนะคะ หรือเป็นลักษณะของขอการ support ขอการสนับสนุนนะคะ จากคนที่เกี่ยวข้องจากทีมงานของคุณนะคะ แต่มันสุดท้ายเนี่ยนะคะ Chariot นะคะ พลังงานของการได้รับกำลังเสริมนะคะ ได้รับคนที่เข้ามาช่วยเหลือนะคะ ทำให้ทุกอย่างเนี่ยมันเดินหน้านะคะไปได้นะคะ เดือนนี้ sense ของคุณแม่นจริงๆนะคะ มีไพ่ของ The High Priestess ขึ้นมา confirm นะคะ อะไรที่คุณอาจจะรู้สึกว่า สังหรณ์ใจว่ามันจะเกิดเนี่ย มันมีโอกาสที่มันจะเกิดขึ้นมาด้วยนะคะ ในช่วงเวลานี้นะคะ แต่สิ่งที่ต้องระวัง ถ้าเกิด The High Priestess มาพร้อมกับ ห้าถ้วยเนี่ย มันอาจจะเป็นเรื่องราวของความเศร้าความผิดหวังอะไรบางอย่างนะคะ ถ้าเกิดมีเพื่อนมีญาติมิตรอะไรที่เจ็บป่วยอยู่นะคะ อาจจะต้องระระวังนะคะ อาจจะมีการสูญเสียอะไรบางอย่างเกิดขึ้นนะคะ แต่ว่าในเรื่องของ พลังงานตัดจบของชาวตุลที่เกิดขึ้นนะคะ สองใบสุดท้าย สามถ้วยแล้วก็หนึ่งไม้เท้านะคะ ยังไงในช่วงหลังเดือนพฤษภาคมนี้นะคะ คุณจะได้รับการช่วยเหลือเกื้อกูลนะคะ ได้รับการสนับสนุนหรือได้รับการโปรโมทอะไรบางอย่างนะคะ จากความสามารถของคุณนะคะ หรือเป็นลักษณะของตำแหน่งใหม่หน้าที่ใหม่ที่คุณได้พยายามต่อสู้ฝ่าฟันนะคะ ทำผลงานอะไรมานานนะคะ มีเกณฑ์ที่ได้รับคัดเลือกแล้วนะคะ มีเกณฑ์ได้ตำแหน่งใหม่นะคะ หรือใครที่ตกงานมานานนะคะ อาจจะมีพรรคพวกช่วยเหลือนะคะ หรือเขาเห็นหน่วยก้านของคุณนะคะ ได้รับงานใหม่ที่ดีนะคะ หนึ่งไม้เท้าตรงนี้ขึ้นมานะคะ หรือบางทีเป็นลักษณะของความรักความรู้สึกเศร้าๆอะไรบางอย่างได้ถูกขจัดให้หายไปนะคะ มันมีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้นแล้วคุณรู้สึกว่าคุณอยากที่จะเริ่มต้นชีวิตใหม่นะคะ อารมณ์แบบนี้นะคะ อืม พลังงานดีๆยังมีเข้ามาค่อนข้างมากนะคะ ถึงแม้ว่าอาจจะมีไพ่ที่มันค่อนข้างแรงขึ้นมาอย่างไพ่ Tower หรือว่าสองดาบก็ตามนะคะ แต่ว่าเหมือนไพ่กำลังพยายามบอกว่าปัญหาอะไรบางอย่างนะคะ สองดาบ Tower ที่คุณไม่สามารถที่จะควบคุมมันได้นะคะ อะไรจะเกิดมันก็ต้องเกิดนะคะ ชาวตุลนะ เพราะนั้นเหมือนกับขอให้ เอ่อมองโลกในแง่บวกนะคะ ขอให้มีความหวัง ขอให้มีความอดทนนะคะ ชีวิตของคุณเนี่ย ยังไงนะคะ สามารถที่จะ เจอกับสิ่งดีๆนะคะ หรือเริ่มต้นใหม่ได้เสมอนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ อะไรที่ผิดพลาดนะคะ กลับมาแก้ไขได้นะคะ พลังงานขึ้นมาแบบนี้นะคะ เดี๋ยวมาดูการเงินให้กับชาวตุลบ้างนะคะ ไพ่การเงินยังขึ้นมาไม่เด่นชัดนะคะ มาดูเพิ่มเติมให้กับชาวตุลใน เรื่องการเงินนะคะ พฤษภาคมนี้ การเงินของชาวตุลจะเป็นยังไงบ้างนะ สิบไม้เท้า ทำไมภาระค่าใช้จ่ายมันเยอะจังเลยนะคะ ผ่อนอะไรอยู่นะ ผ่อนบ้านผ่อนรถ <laughs> เจ็ดไม้เท้า ยังมีความเหนื่อยๆอยู่นะคะ ในเรื่องการเงินของชาวตุลนะคะ มีไพ่ของ The Moon ค่ะ บางคนกังวลเรื่อง เรื่องของรายจ่ายนะคะ ที่คุณมีรอไว้อยู่นะคะ มีไพ่ของเก้าดาบ แล้วก็สองไม้เท้านะคะ เป็นไพ่เก้าถ้วยค่ะ แล้วก็ไพ่ของ Emperor นะคะ อืม การเงินของคุณนะคะ จากที่คุณอาจจะแอบกังวลนะคะ จะปรากฏว่ามันมีรายได้ที่มันเข้ามาหลายทางนะคะ ความเป็นเก้าถ้วยนะคะ หรือชาวตุลมีความสามารถอะไรมากมายหลายอย่างเลยนะคะ ในช่วงนี้เป็นที่น่าจับตามองนะคะ สามารถนำมาสร้างเป็นรายได้เป็นอาชีพเสริมให้กับคุณได้นะคะ หรือการเงินของคุณได้รับการสนับสนุนนะคะ จากคนที่เป็นผู้ใหญ่นะคะ อาจจะให้เงินมาเพิ่มทุนทำธุรกิจอะไรบางอย่างเพิ่มเติมเป็นทางเลือกที่ดีนะคะ ในการทำให้รายได้ของคุณเนี่ยกลับมาดีมากขึ้นนะคะ ดูเพิ่มอีกนิดนึงนะคะ ให้กับชาวตุลนะคะ บทสรุปกับเรื่องราวของชาวตุลนะ เป็นไพ่สามเหรียญนะคะ เป็นไพ่เก้าเหรียญค่ะ โอ้ เจ็ดเหรียญนะคะ การเงินออกมารัวๆเลยนะคะ แสดงว่าปัญหาการเงินของชาวตุลกำลังจะแก้ไขให้ผ่านพ้นไปได้นะคะ หรือบางคนเป็นลักษณะของขายอะไรบางอย่างที่เป็นชิ้นใหญ่ๆได้เงินนะคะ เต็มสิบได้เก้าเลยนะคะ แสดงว่าอาจจะเหมือนกับทำกำไรครั้งใหญ่หรือว่าขายที่ขายทางนะคะ ขายอะไรที่เป็นได้เงินมาก้อนใหญ่ๆเข้ามาได้นะคะ หรือธุรกิจของคุณมีการลงทุนอะไรบางอย่างทำอะไรบางอย่างเพิ่มเติม แล้วก็สามเหรียญมีรายได้ที่มั่นคงเข้ามาได้ดียิ่งขึ้นกว่าเดิมนะคะ แต่ยังไงไพ่เตือนว่าเจ็ดเหรียญนะคะ เอ่อ เก็บเงินไว้บ้าง อ่า นะคะ พอมันได้เข้ามาแล้วเก็บไว้บ้าง วางแผนการใช้จ่ายเงินที่ดีเพื่อความมั่นคงนะคะ เพื่อสถานะการเงินที่มั่นคงของชาวตุลนะคะ ขอดูเรื่องสุขภาพให้กับชาวตุลนะคะ สุขภาพมีไพ่แปดถ้วยค่ะ แสดงว่าคนที่เจ็บป่วยกำลังเจอวิธีรักษาที่ดีนะ จะหายดีนะคะ มีไพ่สิบเหรียญ โอ้ ครอบครัวดูแลเป็นห่วงเป็นใยคุณมากๆนะคะ ชาวตุล เป็นไพ่ของแปดเหรียญค่ะ แล้วก็ The World นะคะ สุขภาพของชาวตุลอาจารย์ว่าคุณกำลังเรียนรู้นะคะ ดูวิธีที่จะทำให้สุขภาพของคุณดีขึ้น หรือให้หายจากการเจ็บป่วยจากภาวะโรคอะไรบางอย่างก็ได้นะคะ ที่คุณอาจจะเหมือนกับ เอ่อ เริ่มมีอาการเริ่มเป็นนะคะ The World นะคะ หรือเป็นลักษณะของการ เอ่อ เทคคอร์สออนไลน์ในการดูแลสุขภาพหรือเปล่านะคะ ทำให้สุขภาพของคุณเนี่ยดีมากยิ่งขึ้นนะคะ อารมณ์ประมาณนี้นะคะ ชาวตุล เดี๋ยวมาดูเพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องของโชคลาภนะคะ โชคลาภของชาวตุลจะมีไหม ว้าว Temperance นะคะ โชคลาภอาจจะมาแบบปุบปับนะคะ อาจจะเป็นโอกาสใหม่ๆ โอกาสดีๆ เรื่องงานหรือโชคลาภอะไรที่คุณไม่ได้ตั้งใจนะคะ ซื้อลอตเตอรี่ไว้ไม่ทันได้ดูเลข ปรากฏว่าพอตรวจออกมาถูกเฉยเลยนะคะ มีไพ่ของสี่ไม้เท้าค่ะ มีไพ่ของสามดาบนะคะ แล้วก็เป็นเจ้าหญิงเหรียญนะคะ อาจจะมีโชคลาภอยู่บ้างนะ แต่ว่าสามดาบอาจจะต้องระวังคนมาขัดลาภนะคะ บางทีคุณอาจจะอยากซื้อตัวนี้ เขาบอกว่า เอ้ย ไม่ใช่เลขนี้ อาจเป็นอีกเลขนึงนะ ขัดลาภนะคะ ต้องระวังนะคะ แต่ว่าสุดท้าย ความเป็นเจ้าหญิงเหรียญนะ แสดงว่าจะยังมีโชคลาภเข้ากระเป๋านะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงาน หรืออาจจะเป็นเรื่องของการเสี่ยงดวงนะคะ ในช่วงเวลานี้นะ เดี๋ยวขอมาดูในเรื่องราวของความรักให้กับชาวตุลกันบ้างนะคะ สามสถานะจะเริ่มจากสถานะโสดก่อนนะคะ คนโสดจะเป็นยังไงบ้างนะ มีไพ่ของเก้าเหรียญนะ โอ้ คนโสด คนโสดรักแล้วก็ดูแลตัวเองนะคะ ดีมากๆเลย ช่วงนี้ออร่ากระจายมากๆก็ได้นะคะ อาจจะเป็นคนโสดที่ชอบอยู่กับน้องหมาน้องแมวอยู่กับธรรมชาติ ชอบปลูกต้นไม้นะคะ อารมณ์แบบนี้หรือเปล่า มีไพ่เดอะมูนนะคะ เหงานะ แต่เหมือนกับคุณก็มีวิธีจัดการกับความเหงาของคุณได้ดีนะ ความเป็นเก้าเหรียญนะคะ มีกิจกรรมมีอะไรที่คุณทำได้อะนะคะ หรือคนโสดชาวตุลช่วงนี้โลกส่วนตัวสูงนะ อยู่คนเดียวมากเกินไปหรือเปล่า อ่า ชาลีออตนะคะ อาจจะมีโอกาสเจอความรักทางไกลนะ หรือเจอความรักจากการเดินทางนะคะ คนโสด มีไพ่สามเหรียญนะคะ คนโสด สามเหรียญทำงานหาเงินมากๆนะคะ สร้างเนื้อสร้างตัวมากๆนะคะ ช่วงเวลานี้ ดูกันต่ออีกนิดนึงนะคะ คนโสดของเรา มีไพ่แปดไม้เท้า เด็กถือไม้เท้านะคะ บางทีคุณอาจจะเจอคนที่อายุน้อยกว่าหรือเปล่านะ หรืออายุแตกต่างกันนะคะ มีไพ่ของเด็กถือดาบ หรือเจอ คนรู้จักในวัยเด็กแล้วได้กลายมาพัฒนาเป็นความรักหรือเปล่านะคะ เพื่อนเก่าในวัยเด็ก รุ่นพี่รุ่นน้องในวัยเด็กหรือเปล่า ในวัยรุ่นนะนะคะ ในวัยเรียนมหาลัยหรือเปล่า อืม เหมือนคนโสดชาวตุลนะ จะรู้สึกว่าคุณอาจจะยังไม่ได้เปิดใจให้กับใครมากนักนะคะ เพราะว่าแปดไม้เท้าคุณต้องการที่จะสร้างเนื้อสร้างตัวประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน หรือบางคนงานหนักมากๆนะคะ หรือบางคนทำหลายอย่างในเวลาเดียวกันนะ เจ็ดไม้เท้าเหนื่อยกับงานมากๆนะ กลับถึงบ้านล้มตัวลงลงนอน แบบหมดแรงหรือเปล่า <laughs> มีไพ่ของอัศวินไม้เท้านะคะ มีพลังงานชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ ชาวธาตุลมกุมมิถุนตุลเข้ามานะ เด็กถือดาบนะคะ มีไพ่สามดาบค่ะ คนโสด อาจจะได้เจอนะ อาจจะเป็นความรักทางไกลนะคะ หรือเจอจากคนเก่าที่กลับมาพบกันนะคะ เพียงแต่ว่าในช่วงเวลานี้คุณอาจจะกำลังอยู่ในช่วงที่ดูว่าเขาคุยกับคุณคนเดียวหรือเปล่า สามดาบนะคะ ดูว่าเขาจริงใจกับคุณคนเดียวหรือเปล่า ดูว่าเขาเจ้าชู้หรือเปล่านะคะ อาจจะยังต้องใช้เวลานะ หรือถ้าเป็นความรักทางไกลเนี่ย เหมือนกับคุณก็ต้องรอจนกว่าจะได้เจอตัวจริงนะคะหรือได้พัฒนาความสัมพันธ์ได้เรียนรู้ศึกษาดูใจกันให้มากกว่านี้ก่อนนะคะ ถึงจะกล้าให้สถานะนะคะ คนโสดยังค่อนข้างระวังตัวอยู่มากๆนะคะ คนโสดชาวตุลนะ ทีนี้เรามาดูกันต่อกับสถานะของคนที่มีคู่นะคะ คนที่มีคู่ชาวตุลนะ พลังงานของคุณนะคะ ราชาดาบค่ะ เป็นชาวตุลเลยก็ได้นะ หรือชาวธาตุลมด้วยกันนะคะ กลุ่มมิถุนตุล ถือดาบมาแล้วนะคะ มีไพ่ The Sun ค่ะ แสดงว่าคุณอาจจะเจอคู่บุญบารมีของคุณแล้วนะ The Sun ปรากฏขึ้นนะคะ Lovers โอ้ กำลัง in love อยู่นะคะ คนที่มีคู่นะคะ Lovers The Sun หรือกำลังจะได้มั่นหมายแต่งงานกันนะ มีไพ่ของ Hermit นะคะ เป็นชาวลัคนาราศีกันนะคะ ราชินีไม้เท้า เป็นชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูได้ค่ะ สีถ้วยค่ะ มีไพ่ของเก้าดาบนะคะ แล้วก็ The World นะคะ อู้ เป็นความรักทางไกลได้เลยนะคะ ต่างจังหวัดต่างประเทศนะคะ รักออนไลน์นะคะ อืม เรื่องราวความรักของคนที่มีคู่ เหมือนกับคุณกำลัง in love อยู่จริงๆนะคะ ถึงแม้ว่าความรักระหว่างคุณกับเขาเนี่ย ต่างคนต่างกำลังประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานในธุรกิจนะคะ เป็นคู่สร้างคู่บุญบารมีของกันและกันนะคะ เพียงแต่ว่าเขาอาจจะดูสนใจเรื่องงานหรือดูนิ่งๆ ดูเงียบๆไปจากคุณ แต่คุณรู้ว่าความเป็น Hermit เนี่ย เขาเป็นคนดีนะคะ อาจจะเป็นนิสัยของเขาที่เวลาทำงานทำอะไรแล้วหายไปเลยหรือเปล่า <laughs> นะคะ อาจจะดูไม่ค่อยใส่ใจนะ ไม่ค่อยหวาน ไม่ค่อยโรแมนติกนะคะ สี่ถ้วยอ่ะ อืม แต่เหมือนกับคุณพยายามไม่คิดมากนะคะ อาจจะด้วยความที่คุณสองคนอาจจะอยู่ไกลกันนะ แต่ว่ามันมี memory มันมีความทรงจำดีๆร่วมกันนะคะ Lover หรือบางคู่แต่งงานแล้ว อาจจะไม่ได้มีเวลาสวีท เพราะว่าต่างคนต่างทำงานหนักนะคะ หรืออาจจะมี เอ่อ ทั้งสองฝ่ายหรือฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่กำลังประสบความสำเร็จนะ The Sun กับเรื่องหน้าที่การงาน มากๆนะคะ จนอาจจะเหมือนกับละเลยในเรื่องของการใส่ใจในเรื่องราวของความรัก ความเอาใจใส่กันไปหรือเปล่านะ เดี๋ยวขอดูบทสรุปความรักของคนที่มีคู่ก่อนนะคะ จะเป็นยังไงบ้างนะ ชาว เอ่อ ชาวตุลนะคะ อาจารย์พูดผิดอีกแล้ว ชาวตุลนะ ความรักชาวตุล มีไพ่ห้าเหรียญนะคะ มีไพ่สี่ไม้เท้าค่ะ เป็นไพ่พระนะคะ ไพ่สังฆราชแสดงว่าคุณสองคนน่าจะเป็นคู่ที่ศีลเสมอกันนะคะ บทสรุปความรักของคนที่มีคู่นะคะ เหมือนกับว่าเรื่องของเวลา เรื่องของการขาดการเอาใจใส่นะคะ จะได้กลับมา เอ่อ ให้เวลากันมากขึ้นนะคะ สี่ไม้เท้านะคะ ช่วงเวลาที่ห่างหายไปอาจจะเหมือนกับ กลับมาชดเชยกันได้มากขึ้นก็ได้นะคะ หรือสองคนเนี่ยกำลังดวงขึ้นนะคะ ชวนกันไปมู ชวนกันไปไหว้พระทำบุญอะไรบางอย่างหรือเปล่านะคะ กลับมามีช่วงเวลาดีๆ กลับมาเหมือนกับส่งเสริมให้กำลังใจ support อยากทำความฝันของแต่ละฝ่ายให้เป็นจริงนะคะ อืม แสดงว่าช่วงนี้ความรักของคนที่มีคู่นะคะ มุ่งในเรื่องของความสำเร็จมากๆนะ หรืออยากสร้างเนื้อสร้างตัวเพื่อให้ชีวิตครอบครัวของคุณมั่นคงยิ่งขึ้นนะคะ หรือเพื่อ เอ่อ เก็บเงินเก็บทองในการได้มั่นหมายแต่งงานหรือเปล่านะ เพราะว่ามันมีไพ่ของการสี่ไม้เท้าอยากเริ่มต้นชีวิตคู่ร่วมกันขึ้นมาด้วยนะคะ อารมณ์แบบนี้ ทีนี้ขอมาดูกันต่อนะคะ กับสถานะสุดท้ายนะคะ คนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนค่ะ ชาวตุล มีไพ่ของห้าไม้เท้านะคะ เหมือนทำไมอุปสรรคมันเยอะมากนะ ขึ้นมาเป็นห้าไม้เท้านะ สเตรนนะคะ พลังงานชาวลัคนาราศีสิงห์ก็ได้ค่ะ สองถ้วย โอ้ ถึงปัญหาจะเยอะอุปสรรคจะเยอะ แต่คุณก็ยังยืนยันในความรักครั้งนี้นะคะ เหมือนคุณรักเขามากเลยนะคะ สองถ้วยนะคะ เหมือนคุณไม่อยากได้คนอื่นอีกแล้วหรือเปล่านะคะ สองถ้วยอยากเป็นคนนี้นะ สองถ้วยสเตรนนะคะ ยืนยันมั่นใจนะคะ เหมือนไม่ยอมเปลี่ยนใจไปไหนแล้วนะ ชาวตุลนะคะ เหมือนเขาเข้าใจความรู้สึกของคุณนะคะ อืม เขาเป็นทั้งเพื่อน ทั้งพี่ทั้งน้องให้กับคุณก็ได้นะคะ เหมือนคุณรู้สึกว่าเขาเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของคุณจริงๆนะคะ เพราะว่ามันมี คอมมิตเมนต์ มันมีคำมั่นสัญญา มันมี เอ่อ สัญญาใจอะไรบางอย่างร่วมกันอยู่หรือเปล่านะคะ แล้วที่สำคัญ reconciliation นะคะ คุณอาจจะรู้สึกเหมือนกับว่า ได้พบกับใครสักคนหนึ่งที่ห่างหายไปจากคุณนานมากๆนะคะ หรือห่างหายไปตั้งแต่ชาติภพที่แล้ว แล้วได้กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งในชาติภพนี้นะคะ คุณก็เลยไม่ยอมเปลี่ยนใจไปไหน ถึงแม้ว่า ปัญหาความรักของคุณมันอาจจะมีอุปสรรคเยอะ เดี๋ยวอาจารย์ขอขยายห้าไม้เท้านะคะ ว่าอุปสรรคห้าไม้เท้าตรงนี้คืออะไรได้บ้าง สามถ้วย อืม หรือภายนอกสถานะเนี่ย สามถ้วยมันเป็นเพื่อนร่วมงาน เป็นหัวหน้าลูกน้อง เป็นคนรู้จัก หรือเป็นหุ้นส่วนธุรกิจ หรือเป็นอะไรบางอย่างร่วมกันหรือ หรือเปล่านะคะ ยังไม่ได้เปิดเผยนะ ราชาเหรียญนะคะ หรือในความสัมพันธ์นี้อาจจะมีการ support เรื่องเงินทองผลประโยชน์อะไรบางอย่างหรือเปล่า มีไพ่ของหนึ่งเหรียญนะ อืม หรือแบบว่ามันอาจจะมี อุปสรรคอะไรบางอย่างนะคะ ที่อาจจะเขามีคนอื่น เออ เขามีคนของเขาอยู่แล้ว หรือคุณมีคนของเขาอยู่แล้ว คุณมีคนของคุณอยู่แล้วนะคะ อารมณ์แบบนี้ก็ได้นะคะ เปิดเผยไม่ได้นะคะ อาจจะเหมือนกับกระทบกับกระบวนการหย่า กระบวนการแบ่งสินสมรสอะไรบางอย่างหรือเปล่านะคะ อืม เดี๋ยวขอดูนะคะ บทสรุปความรักของคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนในเดือนพฤษภาคมนี้นะ สี่เหรียญค่ะ โอ้ เหมือนกับไม่ยอมเปลี่ยนใจจริงๆนะคะ สี่เหรียญนะคะ อืม โอ้ ถึงแม้ว่าในความสัมพันธ์นี้มันจะทำให้คุณเสียน้ำตา แต่คุณก็ยังไม่ยอมเปลี่ยนใจนะ ชาวตุลนะคะ มีไพ่ของ อัศวินถ้วย โอ้ แสดงว่าเขาเป็นคนที่เข้าอกเข้าใจความรู้สึกของคุณจริงๆนะคะ หรือเป็นที่ปรึกษาให้กับคุณได้ดี หรือเวลาที่คุณเหมือนกับ เอ่อ มองไม่เห็นใครคุณคุยกับเขาแล้วคุณได้กำลังใจที่ดีใช่ไหมนะคะ พลังงานของอัศวินถ้วยชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกนะคะ อืม หรืออาจจะเป็นความรักต่างวัยนะคะ มีไพ่ของ Justice หรืออาจจะติดอยู่กับกระบวนการทางกฎหมายอะไรบางอย่างนะคะ ของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่ยังอยู่ในสถานภาพสมรสอยู่หรือเปล่านะ สามไม้เท้ามันต้องอดทนมันต้องรอคอยนะคะ อืม บางคนอาจจะรอมานานแล้วจริงๆนะคะ คบกันมาเจ็ดปีแล้ว สามปีแล้วนะคะ แต่ว่า ยังต้องรอลุ้นนะคะ กับความสัมพันธ์ที่ต้องเคลียร์ในเรื่องของทางกฎหมายอะไรบางอย่างไปก่อนก็ได้นะคะ แล้วนะคะ อาจจะไม่เกิน สาม เดือนนี้ ไม่เกิน เจ็ด เดือนนี้นะคะ หรือ สาม ปีนี้นะคะ ความรักของคุณเนี่ยเหมือนกับกำลังมีเป้าหมายไปในทิศทางที่ดี หรือจะได้สมหวังในที่สุดนะคะ อารมณ์ประมาณนี้นะคะ พลังงานจากไพ่ที่ขึ้นมานะคะ ยังไงก็ส่งกำลังใจไปให้นะคะ กับชาวตุลทุกท่านเลยนะคะ แล้วก็อย่าลืมส่งกำลังใจกลับมาให้อาจารย์ณรีกันด้วยนะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ